ข้าพเจ้ามีนามว่าอชาตศัตรู มีความคิดอยากยึดแคว้นวัชชี ทหารไปตามวัสการพราหมณ์มาให้ข้า
พะยะค่ะ
ข้าพเจ้ามีความคิดอยากจะยกทัพไปยึดแคว้นวัชชี เจ้าว่าอย่างไรบ้าง
ข้าคิดว่าไม่สมควร เพราะว่าแคว้นวัชชีมีกษัตริย์สามองค์ปกครองอยู่
สามารถของข้าเกินไปแล้ว ทหารจับมันไปประหาร โปรดให้อภัยเจ้าสกาลพราหมณ์ด้วย เพราะว่าเขาทำความดีให้กับบ้านเมืองและก็สร้างความดีให้กับบ้านเมือง
ทหารจับมันไปโบยและไล่ออกจากแคว้นของข้าซะ
จากการพูดดูถูกพระเจ้าอชาตศัตรู วัสสกาลพราหมณ์จึงต้องโทษด้วยการโบย วัสสกาลพราหมณ์ถูกโบยจนสลบและถูกนำไปทิ้งที่หน้าเมืองประตูวังของเมืองวคธ และได้เข้าป่าไปเพื่อไปหาแคว้นวัชชี เมื่อถึงแคว้นวัชชี
เจ้าเป็นใคร ทำไมมาเดินเร่ร่อนอยู่ตรงนี้
ข้าเป็นพราหมณ์มาจากแคว้นมคธ ข้าเป็นเนรเทศมา
เราจะช่วยเหลือมันหรือไม่
เราจะช่วยไปหาพระกษัตริย์
วัสสกาลพราหมณ์ได้พบกับเจ้าเมืองแคว้นวัชชี
มาจากแคว้นมคธ ถูกเนรเทศมา เพราะว่าข้าดูหมิ่นดูแคลนพระเจ้าอชาตศัตรู
เอ็งเป็นพราหมณ์มีความสามารถดี ข้าจะให้เจ้าไปเป็นอาจารย์ของโอรสของข้าและโอรสของกษัตริย์องค์อื่นด้วย
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
วัสสกาลพราหมณ์ได้สั่งสอนพระกุมารในเรื่องต่างๆ โดยใช้เหตุหลักธรรมและการสอนที่ถูกต้องทั้งหมด วัสสกาลพราหมณ์ได้เริ่มแผนการทั้งหมด
ข้าได้ยินของกุมารนินทาพระองค์ว่าตัวเล็กผอมตัวเตี้ยพระเจ้าค่ะ
จริงหรือพระอาจารย์
จริงพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องไปฟ้องเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขอพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าได้ยินของกุมารกล่าวท่านว่าท่านไปดูผู้หญิงอาบน้ำอยู่ที่ตำหนักพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปฟ้องบิดามารดาของข้าพเจ้าแล้วค่ะ
ขอพระเจ้าค่ะ ข้าได้ยินของพระองค์นินทาท่านว่าท่านมีความสามารถเก่งกว่าผู้อื่น และไม่พอใจที่ท่านมีความสามารถกว่าตน
จริงหรือพระเจ้าค่ะ
จริงพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนี้ฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกบิดามารดา ท่านพ่อพระเจ้าค่ะ
ลูกพ่อมาพ่อมีอะไรหรือ
ท่านสองกุมารได้ไปกล่าวหาอิจฉาริษยาข้าเรื่องที่ข้าเรียนเก่งกว่า
จริงหรือ กล้าดีเสียจริง กษัตริย์องค์อื่นไม่สั่งสอนโอรสของตนบ้างหรือ ใช้ไม่ได้เสียจริง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ลูกมีเรื่องจะมาทูลพะยะค่ะ
เจ้ามีอะไรหรือ
ข้าโดนพระโอรสทั้งสองกลั่นแกล้ง พวกมันไปป่าวประกาศว่าลูกผอมเตี้ย น่ารังเกียจพะยะค่ะ
กล้าดีอย่างไรมาว่าพระโอรสของเรา
บังอาจเสียจริง
เสด็จพ่อค่ะเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
โอรสมาหาพ่อมีเหตุอันใดหรือ
หม่อมฉันถูกโอรสทั้งสองกล่าวหาว่าหม่อมฉันไปดูนางทั้งสองอาบน้ำพระเจ้าค่ะ เรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยพระเจ้าค่ะหม่อมฉันถูกใส่ร้ายพระเจ้าค่ะ
จริงหรือทำไมกษัตริย์เมืององค์อื่นไม่ดูแลลูกไม่สั่งสอนลูกเสียจริง ๆ เลย หน้าบัดซบเสียจริง
วัสสกาลพราหมณ์ได้ทำการส่งสารไปยังเมืองมคธ
มีกองทัพยกทัพมาจาก
เมื่อพระเจ้าราชศัตรูได้อ่านสารแล้ว
แคว้นมคธเราจะรีบกลับไปกราบ ทูลหัวเถิด
เมื่อทหารมาทูลกษัตริย์พระองค์หนึ่งว่ามีเมืองมาโจมตีเมืองของแคว้นวัชชี เลยสั่งให้ตีระฆังเรียกประชุมการรบ กับกษัตริย์อื่นๆออกมาประชุมกันเพื่อหาแผนการรบ
นี่เลย
วัสสกาลพราหมณ์ได้ไปถึงหน้าประตูวังและเปิดประตูให้เมืองวคธเข้ามาโจมตีเมืองวัชชี จนพระเจ้าราชศัตรูได้เมืองวัชชีมาครองในที่สุด ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ